สวัสดีตอนบ่ายๆ ครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงบ้านแล้วครับ นี่ อุปกรณ์ เสื้อผงเสื้อผ้าที่อยู่ในลังครับนี่ วันนี้เราเตรียมไปสองลังครับ มีของผ้าห่ม มีพวกเครื่องใช้เนี่ยครับ เสื้อผ้า นี่มาดูสำรวจครับ นี่ครับ นี่ลังที่ 1 ลังที่ 2 อันนี้เตรียมการกาฟงกาแฟไปนี่ครับ นี่ วันนี้ดีใจมากครับที่ได้มาจากบ้านนะครับ เพราะว่าเราไปอยู่นั่น 10 กว่าวันนะ แต่ก็มีบางช่วงบางเวลาครับที่เรามาเยี่ยมมาดูบ้านเป็นครั้งคราวครับ พอมาดูตอนกลางวันตอนกลางวันแป๊บเราก็กลับไปที่ ส่วนมากเราจะไปอยู่บ้านญาติครับ ในเขตของอำเภอปราสาท มันก็ไปๆ มาๆ ได้สะดวก นี่เจ้ารถคู่ใจของเราครับ <laughs> นี่แหละครับ ที่พาขนข้าวขนของขนอันนี้ไปที่แหล่งพักพิงอันอย่างนี้ครับ เราก็จะเอาไปเก็บคืนแล้วครับ ขอให้เหตุการณ์นี้จบลงด้วยดีนะครับ เพราะว่าอย่าให้มีเป็นรอบต่อไปเลยครับ เพราะว่าพี่น้องของเราลำบากมากเลยครับ ในเรื่องของการทำมาหากินครับ โดยเฉพาะอย่างกรณีครอบครัวเราญาติพี่น้องเนี่ยกำลังถอนมันครับ ถอน โชคดีที่ถอนได้แล้วหนึ่งแปลง ยังอีกหนึ่งแปลงครับ ก็ถ้าฝนตกมาบ่อยๆ เนี่ยมันก็จะเน่า ว่ามันเริ่มหัวใหญ่เริ่มมีแป้งแล้ว นี่แหละคือความลำบาก ยังนาข้าวบางคนบางท่านก็ยังไม่ได้หว่านปุ๋ย มันเยอะครับ พวกยางพวกอะไรที่ต้องกรีด ตอนนี้ก็ชะงักครับเศรษฐกิจในริมชายแดนของเขตของเรานะครับ จากนี้เราก็คงขออวยพรให้พี่น้องที่ไปกลับมาจากศูนย์นี่จงจะมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ทำหน้าที่ภารกิจของเราเนี่ยอย่างปกติครับ ทำมาค้าขาย ทำภารกิจการงานทางโดยเฉพาะทางการเกษตรเนาะ ช่วงนี้ช่วงของการเกษตร คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ